มาเบิ่งงัวกันพี่น้องครับมื้อนี้มื้อนี้งัวเขา เขากับเติบหนึงอยู่พี่น้อง อยากลงเลี้ยงอยู่เด้อล่ะ งัวเนื้อถูกไหมพี่น้องตัวบักใหญ่เมื่อกี้ หมื่นสามพันห้าร้อย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไปครับไปเด้อ
ไปไสแล้วหายแล้วบ่ หลายปานใดเดี๋ยวก่อนถามก่อนนะ หมื่นเท่าใด หมื่นสามพันกว่า ยาวคือตู้รถไฟครับ
สำหรับท่านใดที่ขายงัวให้กับทะเบียนเก้าสี่ครับอันนี้กับมาเงินครับ
เอา เบิ่งนำกันพี่น้องครับเอาคลิปยาวๆคลิปเดียวเลยนะพี่มื้อนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกเบิ่งเด้อครับเขาถามมาในช่องว่าให้เบิ่งให้เบิ่งงัวงัวเลี้ยงให้แหน่
ยินดีเท่าไหร่
อยู่ระลอกแห่งน้ำนะครับ ขายให้กับทะเบียนเก้าสี่ครับ
ทายเอาละทายก็ถาม
หมื่นเท่าใด
ฮะ
หมื่นเท่าใด
ก็ให้หมื่นหนึ่งติ
โอ้
ผมมาเสีย สามพันห้าเท่านั้น
ก็เมื่อกี้เขาก็ย่างไปสามปัญหากันเขาย่างจุ้งกันเมื่อกี้
ตัวมันหันบ่โอ้ยมันหน่อยกว่าตัวนี้
ตัวหันจ้อยๆนะ ตัวนี้ที่บอกใจนึงเนาะ
แม่น
งัวเลี้ยงอย่างนี้เนาะ
เอองัวเลี้ยงก็ได้ขาก็ได้ขาก็เอาไปเลี้ยงจังน้อย
เลี้ยงก็ได้
เออก็ให้ห้าร้อย
โอ้ ราคามื้อนี้คือจังคือจังแบบแปลกๆหน่อยเนาะ
แปลกๆไอ้อ่อนๆยังได้ดอกเออ
อ่อน อ่อนๆแห้งเลยเนาะ สองตัวแล้วบ่น่ะ
ส่ง ส่งข้าวยาวใส่ในเด้ออ้าย
สองตัว
มันเป็นเอกลักษณ์ แล้วเป็นหยังจะหมุนกับจอดกัน
หมื่นเดียวเบิ่งงัวตัวละหมื่นพี่น้องเอ้ยตัวไหนแม่นบ่นั่นตัวนั้น
แม่น ก็ให้ออกบังให้ห้าร้อย
ตัวไหนเท่าไหร่ตัวไหนเท่าไหร่
ใช่ ตัวนั้นบ่
ครับ
ตัวนั้นบ่จักเลยบ่เป็นของผมแต่ว่าตัวนี้บักบังให้ห้าร้อยเออ
อุ้ยพี่น้องตัวนี้งัวเลี้ยงเขาเอาไปเลี้ยงอยู่เนาะ
เลี้ยงก็ได้ขุนก็ได้ฮีเครื่องนำบ่
เออ
ฟันขาขึ้นจอด
คันพี่ว่ามันก็สิเป็นอยู่ดอก
เอา เบิ่งพี่น้องครับ กล้องจะหลอกตานิดนึงเดี๋ยวผมมันแปลกๆอิหยังหรอก
โอ้ยสุดท้ายสิขายให้ดอก
สิได้เปลี่ยนกล้องใหม่อยู่เด้พี่น้องกล้องมันตกแล้วบัดทีนี้มันมีปัญหา มื้อนี้สายสายเหนื่อยไปไหนมื้อนี้ผ่านบ่
ไส้เนื้อก็ดีอยู่แต่ว่าไส้มันจอยแน่มันก็ขายอย่างแน่
ดีอยู่บ่ บ่
เออ
โอ้อา
คันพี่แน่ก็สิเป็นอยู่ดอกสามสองสามพันอยู่ดอก
แต่ว่าเอาไปใส่หญ้าเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่เดะเนาะใส่หญ้าดีๆ
แม่นถ้าผู้มักเลี้ยงเออผู้มักเลี้ยงได้อยู่
เอา งัวนี่ประมาณคือสิมีลูกมาตัวหนึ่งเด้แม่นบ่น่ะเขามัน เนาะ
แม่น
แต่เบิ่งนมก่อนนะ
โป่งใหญ่
อ่านได้หลายแบบพี่น้องเงา
ได้สองได้
มื้อเดียวอยู่ดีบ่นี่
ก็ให้หมื่นหนึ่ง
โอ้ยสิเอาเท่าใด
ผมขายบ่ได้ผมว่าจะเอาสักสองพันห้าสามพันนี่ล่ะ
เอาเบอร์มาใส่ไว้ใส่นี่
เออ
ใส่เลยคนเนี่ย
ฮะ
ใส่เลขโทรศัพท์
เบอร์วะ
ครับใส่มาเลย ขายบ่ได้โทรเฮานำฮอดบ้าน
จักเบอร์ตัวใดเนาะบัดนี้เขายังให้เบอร์อยู่ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งสอง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งสอง
ศูนย์เก้าหนึ่งสอง เคยเห็นช่องผมบ่เคยเห็นอยู่เนาะ
ช่องอีหยังล่ะ
โชคดี YouTube Thailand เนี่ย
เออเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่
ผมเดินเดินละเที่ยวมา ผมจะสลับสลับระหว่างไอ้บรรหันกับวาริน มื้อนี้ว่าสิไปบรรหันแต่ว่ามันมันหนาว บรรหันสารคามก็เลยมาวารินก่อนเท่าไหร่ล่ะพ่อขายแล้วบ่นะ ขายยัง
สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันเอาพี่น้องครับ พี่น้องผมสิสลับระหว่างบรรหันกับวารินในพี่น้องสลับกันไปต้นเดือนกับปลายเดือนทีละ มื้อนี้ว่าสิไปทางบรรหารมันใกล้โพด หนาวนำ ครับ กับเพิ่นก็มีคนไทยอยู่หันอยู่ดอกครับ สองหมื่นพันว่าอ้าย สองหมื่นพันแม่สาวที่นี่
ราคาห้อง
สาวที่นอ เอาสูงเมตรสี่สิบบวกบวกพี่น้องครับสาว ปาดราคางัวเนาะ
ถือหลายครับถือ
ถือ เขาอ่านเป็นเนื้อหมดเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เขาตีใส่เนื้อหมดงัวตัวนี้เวลามัน
เขาให้หมื่นแปดครับ
เวลาเอาเอาไปผสมดีๆอย่างงามงามงามไหนเนาะ
แม่นครับมันยาวผู้มันรถไฟผมเลยนี่
มันยาว แม่นบ่
พูดยาวปานรถไฟคันที่ว่ารถทัวร์มันสั่น แต่ปานนี้ยังบ่ได้ขายอยู่พี่น้อง
เม็ด เม็ดสี่สิบ ไม่ห่างมันว่าเขาเหมือนไม่ห่างไปบรรหัน หูอยู่มันสลับกันกับตัว กับวาลินกับบรรหัน เอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ ตัวนั้นตีตัวนั้นตี เพิ่นห้องเพิ่นให้หมื่นหนึ่งตัวนี้หมื่นสองหมื่นหนึ่งพันอย่าเพิ่งเอานี้เอาเหรียญมากันเนาะ เบอร์มากันเอาเบอร์มากันเร็ว
ฮะ
เลขไอ้เลขโทรศัพท์
โอ้เด็กเด็กเด็กลืมครับลืมลืมบ่ได้เอามาลืม
หมอเอา
สองสองพัน
หมื่นหนึ่งพัน เอาใส่ไม่ได้ก็ได้ไหม
ให้เท่าไรให้เท่าไร มันซื้อรถบ่ได้เด้มันก็ต้องขายต้องห้องกันตัว
เวียดเวียดบ่ เวียดบ่นะ
เวียด
มันให้เท่าไหร่
โอ้ยเวียดให้ถือครับเวียดให้หมื่นสอง
ถือ โอ้
พ่อไปเรียกค่าไทยแล้วเวียด
มามาเอาเรียกเรียกเรียกโทรศัพท์มันก่อนมือบ้านก็ได้มาศูนย์
เรียกเรียกโทรศัพท์ยืมมันหลงครับจำบ่ได้
เอาประมาณนี้
จำบ่ได้อีหลีครับ
ประมาณนี้เนาะไอ้เนาะ
ครับผมครับ
เอาเบิ่งกันพี่น้องเด้อพิจารณาได้ยังครับ
ครับ
สายงามเขาเอื้อนเขาไล่เป็นเนื้อมันนอนอย่างนี้เนาะโอ้ยเมื่อกี้ล่ะ
ครับแมนแมนแมน เวียดมันให้หมื่นสองครับ ให้ถือได้
โอ้ยเหยียบขี่ง่วงแล้วเว้ย
สู่คนไทยบ่ได้
ไปให้มาได้หรือโทรตั้งไม่ได้พี่พี่น้องครับ
คนไทยยังให้หมื่นแปดอยู่
ไปก่อน
แต่เวียดให้หมื่นสองคนไทยหมื่นแปด
โอ้
พี่น้องขายไทยดีกว่าครับขายเวียดมันถือไกล
เอาเอาขอบคุณหลายไอ้ครับผมครับนี่เด้อพี่น้องพี่น้องทั้งบ้านครับเปรียบเทียบราคาเอา
ครับครับ
จะขายแพงหลายเนาะ
ครับ
ขายแพงมันก็ลำบากมาตลาดเนาะ
มันก็ซื้อมาแพงครับตั้งเทือมันก็จะขายถืออยู่แต่มันซื้อแพงมันก็ขายบ่ได้
ในห้อยบ่มีเงิน ครับเอ้ายินหนึ่งตั้งมาแล้วเว้ย
ขายไปเมียก็หายดิ หายซื้อใครอยู่ได้ไปเทือถือขอนเมียมันก็ลำบากตั้งเทือ
เออเอาเอา
ข้าไปได้ก็มีแต่ลูกกับลูกเมียหายดิ
ซ้ายเนื้อนี่เงียบเลยได้เนี่ย
อ่า
เงียบสนิทเลย
ครับ
อุ้ย โอ้ ตำห้องเราเว้ย
ว้าวแม่นหายเลยยิงยง
ของไผละพ่อตัวนี้ ของพ่อบ่
บ่ คุณเจ้าของคน
คุณห้องไลฟ์ไปไหนตัวหูหูราคาบ่ สองหมื่นที่นอ คุณน้องใช้สองหมื่นถึงบ่
สองหมื่นปลายอยู่
สองหมื่นปลายแม่สาวอยู่แล้วตัวนี้พี่น้อง
สองหมื่นสามหรือสองหมื่นสอง
นั่นอ่านตีเหงือไม่ได้เนาะ
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้า อ่า ตัวบอกไงหนึ่งเอ้า ว้ายไปยังหมอนั่นนั่น ทีมงาน
เห็นหัวมันเป็นปุ่มมันสี่ห้า
เท่าไหร่ไอ้ของของไอ้ป่ะ ของพ่อป่ะ
เรียกไม่สี่เรา
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง หลายปานใดพอ แม่นบ่ จุงยางจุงยางเบิ้ง เอาเอาฮึบฮึบ แม่นบ่ ให้ซื้อจะดี บ่แล้วมันถ่ายทอดสดตัวนี้ เอา พี่น้องงัวประมาณนี้เด้ราคาส่งงัว แต่เลยกว่านี้มันก็เป็นราคาแพงกว่านี้ ตัวนี้งามอยู่พี่น้องพอไปเลี้ยงอยู่เด้อ หุ่นยางดีแข้งขาดี เอาเพิ่นกำลังต่ออยู่ครับเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ กำลังต่อเอามามามา งัวเลี้ยงหลายๆมื้อนี้ครับพี่นี่ เมื่อกี้มันมืดพี่น้องมัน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 มืดหมดที่นี่ แดดมันออกมามันก็แจ้งแน่หน่อยนึง แม่ กล้องเขาก็นอกไปอีกแล้วเว้ย ไปเอาอย่างยานกันพี่น้องครับเขามากลางสนามกันโอ้ตัวนี้งามเว้ยสอง สองสีนี่งามเนาะ พอพันได้นี่เนาะ ของไผครับนี่
ผมครับ ตัวเละตัวหมื่นสิบห้าร้อย
ถึกสอง ถึกตัวได้
ตัวเละหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อย
ตัวละหมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ผู้บ่าวหน่อยๆครับพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โอ้ยอีนี่อันตรายเว้ย เดือนละเที่ยวพ่อใหญ่
ทีละเดียวเอาเอา
ผม ผมนี่สลับร่างบรรหันครับ วาลิน
อ๋อใครอยู่ตัวคน
อ่าพ่อใหญ่ที่แนว
เลาะอยู่เรื่อย
ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อยพ่ออยู่เด้
ไม่ยังหำ
บ่แม่น เอาไปลงเฟซ
เออ
มันดีกว่าเฮ็ดเอาเลย
เอาเอาเอากูหาได้ทั้งนั้นก็หานี่บ่ได้หาลงใน YouTube นี่ละ
โอ้มาเก็บเต็มโตเลยเว้ยงัวลงจากเขาได้นี่แม่น
ไป
ไปพอพ่อใหญ่ทางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันเฮา พ่อใหญ่เซนแนวครับได้ยักคลิปล่ะ ผมหยุดไปอาทิตย์กว่าตัว ไปเกี่ยวเขา <laughs> มีหน้าเขาอยู่ในหน้าครับมีอยู่โมเมนต์มีหน้าหน้ามีอยู่พี่น้องครับตัวละหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอาผู้ใดเบิ่งกันนะพี่น้องแดงแดงเต็มๆเลย ขอเรียกโทรศัพท์พ่อ ขอเบอร์หน่อยเนี่ย มีเบอร์ป่ะล่ะ มามามาเพื่อเพื่อได้ขายกันนะ ขายขายเป็นขายไปสนามเดี๋ยวเขาตามมาเขาอย่างดอก โง่อยู่บ้านใด
สว่างนี่ครับ
สว่างวีระวงศ์ครับพี่น้องครับใส่ไม่อีกโทรศัพท์ศูนย์ จำได้บ่ล่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองหก
สี่สองหก
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
สามสาม
สามสาม ตัวละหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทแต่แม่นสองตัวยกสองตัวให้ถือคนนี้เนาะ ครับสว่างวีระวงศ์เด้อ พอพันโอ้ย ผมนั่นใหญ่ในง่วงใหญ่สิผมถือส้นมาเธอหนึ่งไหม พวกแม่เปียวนี่มันนั่นเนาะ มันตั้มเธอหนึ่งนี่เจ็บเจ็บพิงเลยเด้
สองหมื่นกว่าแมน
ฮะ
สองหมื่นกว่า
ของพ่อกันบ่ อ่านเนื้อเนาะ หรือมันม่านไปหรอ
สองหมื่นสามพัน
หรือมันม่านอยู่ เอา ได้ ได้หลายที่เลยพี่น้องเดี๋ยวสิตัดออกก่อน ง่วนนี่นี่บักเขียบมันจับสิมันมันมันอยู่ในป่าบ่
ว่าปลาว่าปลาอย่างเขา
โอ้ว่าอยู่ดึงออกมาเนี่ย ขันง่วนอยู่ในป่ายางมันเป็นแนวนี้ สายเนื้อเอาสายเนื้อ ตัวนี้เอาสายเนื้ออีกตัวหนึ่งครับผม สายเขียงเนาะ เท่าไรก็อับไอ้
หมื่นสามพันห้าครับ
โอ้ย ตัวบักใหญ่เองเนาะ อายเลยพี่น้องครับงัวบักใหญ่นึง เปียดมันไหนประมาณก็ หลอดหมื่นอยู่ที่เนาะมันไหนหลอดหมื่นบ่ฮะ
เต็มหมื่น
โอ้เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ เพื่อนห้องหมื่นสามพันหาแต่ว่าสาย สายเนื้อสายขุนนั่นแหละ หมื่นสามพันหาเวียดมันให้ ให้หมื่นเต็มเพิ่นว่า มาเบิ่งกันพี่น้องครับ กำลังเมื่อกี้มันมืดพี่น้องเออมันแจ้งมาหน่อยนึงมันแดดออกมาแน่มาที่นี่ ฮะ อึ๊บ
เอาไว้มันตายนะหมดเลยมือ
เป็นยังล่ะ
ก็ไปจกขี่ออกเสมออยู่
เอาเบิ่งแข้งเบิ่งขา ที่เฮา พ่อพันธุ์ได้บ่บ่ได้หรอกเนาะได้อยู่เนาะใส่เบิ่งท้ายมันก่อน งัวปีกว่าที่นี่แม่นบ่ ถึงบ่ เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อโทรหาเพิ่นสว่างวีระวงศ์นี่ต้นละหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ใส่เลขโทรศัพท์มา ใส่เบอร์ใส่เบอร์
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
สามเก้า
สามเก้าหกศูนย์นี่ซ้ำนี่มีง้อพี่น้องครับโอ้ยไปเลี้ยงจ้อยปะเนาะ มันน่าสิไทยหญ้าดีๆมันมันตุ้ยกว่านี้นึง มองมันสิตีเอาเงินนั่นแหละเอาพวกเวียด กันจ้อยร้ายมันก็มันก็มันก็บ่เอาไอ้เนาะ เออเฮาก็ไปขุนต่อเอาสิ อันเป็นเนื้อ ว้ายไม่อีกแล้วนั่นไล่ไปไหนละพ่อนั่น
หมื่นห้าครับแม่ลูก
แม่ลูกหมื่นห้าสองโต้หมื่นห้า แม่ลูกลูกผูเนาะ
ลูกภูครับ
ลูกผู มันคือขายยากแถวนอกมือเนาะ
ขายยากครับ
ขายยากแห้งครับพี่น้องครับตรงนี้ หมายว่างัวมันขึ้นมันว่าได้ขึ้นได้พี่น้องไม่มีอะไรจะขึ้นรถกลับบ้านได้ประเทศนี้ เอา งัวมีแต่ราคาส่งๆขนาด
หมื่นห้าหมื่นห้าแม่ลูก
ผมจะเอาคลิปเดียวเลยเลยพี่น้องครับคลิปเดียว จังนาทีแล้วปะสิบสองนาทีแล้วเว้ย เอามาอีกตัวไอ้ไปพ่อ
มาสามตัวขายได้ตัวหนึ่งครับ
ตัวเดียวขอรอเนาะเอาเบอร์ให้ผมแน่โทรศัพท์ตัวนี้
ศูนย์แปดสี่
ครับ
ศูนย์สองเก้า
ครับ
สามสองเจ็ดครับ
ครับผม
ครับ
เนี่ยนี่งูนาคปะ
ฮะ
นาคหน่อยๆเนาะ
แม่นครับ
นาคหน่อยๆพี่น้องครับ
ขายแต่เนื้อกับพ่อ
ขายแต่เนื้อกับพ่อแล้ว เอ้าของแปลก ของแปลกของแปลก ยื่นหลับทราบอยู่พี่น้องเอ้ย ใช่แล้วพ่อใหญ่ใช่แนวว่ายางไปใช้สีถามเราธุระเลย
จังจังเอาเด้อกันที่ว่ามันบ่ล่ะแต่บ่ได้ออกจากบาท
นี่เด็กงวดไทยอะไรมาไหนพ่อนี่ของพ่อป่ะนี่ เท่าไหร่พ่อนี่ เอาคุยกันอยู่เนาะ
แน่น่ะล่ะโคตร มีแต่
โอ้สายเหนือไปเลยเว้ยงอโค้ง
หุ่นปากมันบ่แม่นดอกแม่นบ่ย่ามได้ย่ามได้จังเอาย่ามบ่ได้นั่น จังเอาเด้อบ่ไทยบ่แม่นแต่เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งงอพอพันธุ์นะพี่น้องนะหลังที่นี่ ยางมายังมา
เขาบอกให้จูงหัวไปขายอะไรบอกแล้ว
ฮึบฮึบฮึบเอาเอา ไม่ยังไงนั่น ยางมายางมาพี่น้องครับ มือนี้อยากอยากสมัยสมัยอีกแล้วผมว่านี่วันวันพุธตลาดบ้านยางนี่มันสิสิจะขายอื่นในพี่น้องเพราะว่า ในห้างมันบ่เข้ากันน่ะมีแต่มีแต่เวียดซื้อพวกภาคกลาง ภาคกลางพวก ภาคใต้บ่บ่เข้าเด้อมื้อนี้ แต่สิเบิ่งตลาดควายรอบนึงเดี๋ยวเอาคลิปเดียวเลยให้ผมเบิ่งตัวนี้ นี่นี่แยกลูกไว้บ่เดี๋ยว สายเลยหน่อยไปทางไหนล่ะ ตัวนี้ง้อแยกลูกไป จูง เอาเบิ่งเหล่เบิ่งเหล่ท้ายเหล่ เงาบนตู้รถไฟเลยครับ ขายเรียบร้อย ขายแล้วใบตัวนี้ ซื้อละ สายเนื้อเนาะ
สายสูงครับ
เท่าไหร่อ้ายขายไปเท่าไหร่
หมื่นน้อยๆแหละครับหมื่นสามพันกว่า
โอ้สายเหล่ขายไปแล้วครับพี่น้องครับ
ขายแล้วล่ะครับขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้ว ยืนหลับสาบเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าวหมอหนังคือนอนหลับแต่แล้วเมื่อหน่อยตัวนั้น
อย่าว่าแดนหนีเลย มัน
อุ้ย โอ้ ขายแล้วเบ้ยตัวนี้สองตัวน้อยน้อง ขายแล้วบ่ ตัวลายไปไหนง้อโค้งนี่ไหม ถือโค้งเท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่งพันง้อโค้ง ไปแล้วพี่น้องครับแต่ว่าย่างจุ้งขายอยู่สองหมื่นหนึ่งพันก็ตกตัวละหมื่นหมื่นห้าร้อย ประมาณนั้นแหละพี่น้องว่า อุ้ย ตัวนี้นาดัง ตัวนี้แม่ลูกกันบ่ว่าตัวนี้ ปึ๊บ โอ้ย่านเขากันวะ งัวหน่อยหลายมั้ยพี่นี่พี่น้องครับ งัวหน่อยหลาย อุ้ยถ่ายลงไปลึกไปได้เดี๋ยวมันจะออกอากาศไปดี หมอนั่นนอนรับไปเฮ้ย มาแต่เช้านอนรับอยู่นั่น ถ่ายงัวต้องระมัดระวัง เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ เอาถ่ายเรื่องบรรยากาศ